เรียกยายแตนก่อน ยาย ยายแตน
เอิดบิดก่อน
ยายแตน
เอิดบิดแห้งๆก่อนนะสิเห็น
เออวิทย์เดี๋ยววิทย์
เอิดบิดไหม เก่งมาก
เรียกยายแตนก่อน
โอ้ย อันนี้เอิดบิดก่อน
เรียกยายบีก่อน
บิด เอิดอาดกันอาดกัน อาด
นาด
อันนี้น่าโอ้อันนี้อาดอันนี้น่า
นา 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 นาดนาดมันจะออกสองคำนี้นะ โอ้ย เรียกป้าป้าก่อน โอ้ยพ่อแมน
เอาเฮงแยงเฮงงามเฮงบึงเฮงงามเฮงยังก่อนละโอ้ยลองก็ได้
แหงแง งแหงงามแหงเมืองแหงงามก็เป็นตางามแต่เป็นแต่งามแท่นอ
เฮงแย
แหงแงง
งเฮงงาม เฮงแยงเฮงแยงเฮงแยงเฮงงาม
เออ เรียกแม่ก่อน ว้า แม่ เรียกพ่อก่อนเรียกพ่อก่อน
โอ้ลูกคุณไม่เป็น
โอ้
พ่อ ป้าป๋าก่อนโอ้เอาพ่อไม่เอาป้าป๋าครับพ่อ
พ่อก็ได้ละพ่อ เอ
พ่อ
อบอ
แม่แม่
พ่อบอยเรียกบอย พ่อบอย แม่แอน พ่อบอย
เฮงแย งเฮงงามเฮงบึงเฮงงามเฮงแยงเฮงงามเฮงแยงเฮงงาม
บายบาย โน่เออหวัดดีจ้ะเออโอ้ เดวิด
จ้าฮะ
โดดมาว่าบอกใคร
เราบ้างเลย
ใครข้าทหารไปทางคุณ
จ้าจ้าแล้ว
ขึ้นไปตอนไหนลูก
ใครนี่ใครคะใครคะ
ตอนขึ้นนะบอกยายด้วยยายไม่เห็นว่า
อ่านก่อนพูดจริงแล้วทาฟอนแหม
เออ
สวัสดีค่ะ
B B
หนูไลฟ์เองเลยค่ะวันนี้ โอ้ยโอ้ยเบิ้ง
มันสวยมากเลย
เบิ้งคือว่าตังไร
มันอยู่ภาคภาคทะเลมันอยู่ทะเลเนี่ย ทะเล
อยู่สุโขทัย
ไม่นี่ตรงนี้นี่
บอก
ท่วมหลังคาเนี่ย
เอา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 มาเบิ้งนี้เอาเบิ้งนี้เอาเบิ้งนี้
สุโขทัยเหรอ ไม่ใช่บ้านไม่ใช่บ้านเราแน่ๆเขาบอก
หนึ่ง
มันก็เป็นเรียวเขาลงเรียวมา
เออ
ไป
บอกเด้อบ้านไก่ทะเล
ไม่ไม่ไม่ยายกดดูก่อนได้ไหมอ่ะ ไม่ยายกดดูก่อน
เอาถ่ายรูปให้ลุงหน่อย เอาถ่ายไหมถ่ายไหม อ่ะยิ้ม
ยิ้มน่ารักบอกลุงวิทย์น่ารักถ่ายเลยถ่ายเลยน่ารักอ่ะถ่ายถ่ายหน่อยอ่ะยายเอาถ่ายถ่ายลุงวิทย์ก่อนถ่ายถ่ายหน่อยน่ารักเอายิ
อ่ะยิ้ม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 
้มน่ารักเอายิ้มมือกล้องอ่ะน่ารักเบื่อ
โอ้ยถ่าถ่ายรูปเนี่ย ไปใส่
ไหน
เอาไหม
ไปใส่โอ้ยเอาไม้จากไหนบ้างเมื่อยทีเดียวดิลุงเมื่อยแล้ว
เอาไหม บอเดี๋ยวไม่เดี๋ยวกล่อง เอ้ยเจ้าถ่ายรูปโอ
โอ้สีทายไหมเออเอาไหมเอาไหมเอาเอาเอาแอคท่าก่อนเดี๋ยว
้ยเนาะ เขาบอกให้เจ้านั่งเขาให้เจ้ายืนถ่ายรูป
เอาถ่ายจ้าเอา
ไอ อ่า อ่าถ่ายรูปหนูน้องเพชรถ่ายมาน้องเพชรถ่ายมาฮึเออเอาพี่พลอยถ่ายพี่พลอยถ่ายอ่า
เอายิ้ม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 
ลุงวิทย์ทำท่าท่าใหม่
เอาทำยังไงทำไงทำ
ยกขาขึ้นยกขาขึ้นด้วยไอ้ยกขายกขาอ่ะยกขาอ่ะถ่ายค่ะถ่ายเออถ่ายอ่ะถ่ายอ่ะยกขาอุ้ยใกล้เกินไปถอยอีกถอยอีกเออ
ยกขาอย่างนี้เหรอเออ ไม่ได้หน้ามันชัดถอยไปอีกค่ะ
อ่ะถอยอีกเออโอเคนั่ง <laughs> นั่งถ่าย ลุงวิทย์ยกสองขาลุงวิทย์ยกสองขา
โอ้ยจะสองขายังไง
ลุงวิทย์ทำกระ
อ่ะหน้าแบบนี้
อ่าลุงวิทย์ทำกระต่ายทำกระต่ายอ่ะกระต่ายด้วยกระต่ายกระต่ายกระต่ายอ่ะ
อากระต่าย
ตาไต
เออกระต่าย
กระต่าย
ตาไต
ไอ้กระต่ายกระต่ายเออทำอย่างนั้นทำเหมือนเขาน่ะ
ทำยังไงคะเออเออนี่กระต่ายทำแบบนี้
อ่า ในกระต่ายเออกระต่ายอ่ะเอาใหม่อ่ะ
เก่งมากลุงทำไม่เป็นเลย